ชาวราศีพฤษภเนาะเรามาดูกันค่ะว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกค่ะเรื่องการงานเนาะ การงานของชาวราศีพฤษภของคุณเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นการงานที่ทำแล้วค่อนข้างดีทำอะไรได้แบบสบายๆไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นงานที่สบายไม่เคร่งเครียดไม่ได้ทำให้เราปวดหัวทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ แต่ก็ขอย้ำนะคะต่อให้การงานเราจะทำได้อย่างสบายๆแต่ก็ขอให้ตั้งใจทำแล้วก็มีความละเอียดรอบคอบในการทำงานด้วยนะคะอย่าปล่อยปละละเลยถึงแม้ว่าจะเป็นงานสบายๆไม่ซีเรียสอะไรก็ตามข้อสำคัญเราอย่าปล่อยปละละเลยในความเรื่องในเรื่องของความละเอียดรอบคอบด้วยนะคะ ต่อไปการเงินค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้เนาะ อ่ะ ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้อะไรเงี้ยต้องบอกว่า เป็นคนใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเนาะ มีอะไรก็อยากได้อยากซื้อซื้อตามอารมณ์ซื้อตามความต้องการของเรา อดทนนิดนึงค่ะ เตือนสติตัวเองนิดนึงนะคะยับยั้งชั่งใจอารมณ์ของตัวเองบ้างอย่าจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่ไม่จำเป็นเท่า มากนักนะเก็บเงินไว้บ้างค่ะ ความรักค่ะของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ต้องบอกว่าความรักของคุณในเดือนนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะเป็นไปได้กลางๆเนาะอาจจะมีปัญหากันเรื่องการเงินนิดนึงค่ะก็อย่างที่บอกนะคะเมื่อกี้นี้ว่าการเงินเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเราใช้จ่ายอย่างไม่ระมัดระวังใช้จ่ายตามอารมณ์มันก็จะทำให้เกิดปัญหาครอบครัวหรือว่าความรักของเราอาจจะมีปัญหาได้เพราะว่า เอ่อ เหมือนกับที่ เพลงลูกทุ่งสมัยหนึ่งเนาะที่เขาบอกว่ากระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะคะระมัดระวังนิดนึงเนาะ อืม สุขภาพค่ะของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้อืม สุขภาพของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องคำพูดหรือ อวัยวะในส่วนซีกซ้ายเช่นอาจจะมีปัญหาเรื่องแขนซ้ายเนาะเช่นบางครั้งเราอาจจะไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นถัดไปมันก็อาจจะเกิดปัญหานิดนึงเนาะอาจจะปวดมากขึ้นกว่าเดิมอาจจะมีปัญหามากขึ้นกว่าเดิมก็ระมัดระวังนิดนึงค่ะ โชคลาภค่ะของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ โชคลาภของคุณมาจากเพื่อนฝูง มาจากคนใกล้ชิดรอบตัวค่ะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าใครอยากเสี่ยงโชค ก็ลองให้คนใกล้ตัวค่ะ อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติพี่น้องนะคะ อลองหยิบให้ ลองหาเลขให้สักชุดหนึ่ง อาจจะมีโชคลาภบ้างค่ะ สิ่งที่ควรระมัดระวังสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ให้ระมัดอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ เรื่องสุขภาพว่าให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเองค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ โรคที่เกี่ยวกับในปาก หรืออวัยวะซีกซ้ายของตัวคุณนะคะ ระมัดระวังให้ดีค่ะ นะ สิ่งที่ เสริมดวงสำหรับชาวราศี พฤษภในเดือนนี้นะคะ ให้ไปขอพรกับคุณแม่ค่ะ ถ้าใครที่คุณแม่ยังอยู่เนาะ หรือถ้าใครที่ คุณแม่ไม่อยู่กับเราแล้ว ก็ลองไปขอพรกับเทพที่เป็นผู้หญิงค่ะ แล้วก็มีเมตตาเหมือนกับเป็นแม่นั่นแหละค่ะ จะดีสำหรับคุณนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรลงคอมเมนต์ไว้ค่ะ และถ้าใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวให้แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอดมอมต้นนะคะ มีแอดนำหน้าแล้วก็ เอ็ม โอ เอ็ม ที เอช โอ เอ็น ค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ